สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอดมินมิกกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับรายการลองของ 17 ที่จะพาเพื่อนๆไปชมงบ 8,000 สามารถเล่นเกม Garena ได้ไม่ว่าจะเป็น FIFA Online หรือแม้แต่ Point Blank ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ นี่คือระบบของผมทั้งหมด วันนี้เราจะมาใช้ดูตัวนี้กันก่อนเลยเป็น Intel Pentium G นะครับ 440 ถามว่าตัวนี้ครั้งก่อนเคยทำไปแล้วใช่ไหม แต่วันนี้จะกลับมาพร้อมกับการเล่นเกม Garena RAM ใช้ RAM 8 GB จากทาง Kingston นะครับ บัส 2133 MHz DDR4 นั่นเอง ตัว Power Supply ไม่ต้องเป็นห่วงไป เรามีตัวคุ้มราคาดีๆ อย่าง Plenty 500 วัตต์ หรือ 550 วัตต์ก็มีให้เลือกจับจองกัน ราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วน System ด้านขวามือของผม นอกเหนือจาก Pentium G 440 RAM 8 GB ตัว Mainboard ผมเลือกใช้ H110 นะครับ แต่ตัวที่เอามาให้ดูกันจะเป็น H170 ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ สามารถใช้ได้เทียบเท่ากันเลย แน่นอนระบบนี้หลายๆ คนคงจะสงสัยว่ามันจะเป็นอะไรจะเป็นยังไงจะเป็นแค่ไหน ลงเกมได้มากน้อยแค่ไหนที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นะครับ อย่าลืม Hard Disk จะใช้เป็น SSD 128 GB หรือ Hard Disk 1 TB ก็ได้ราคาใกล้ๆกันอยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมผมจะสรุปให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ไล่ตั้งแต่ CPU เลยเป็น G440 ราคาประมาณ 2,000 บาท Mainboard H110 ราคาประมาณ 1,900 จากทาง ASRock ก็ได้นะครับ RAM 8 GB GDDR4 2133 MHz Power Supply ประมาณ 500 วัตต์ เอาของยี่ห้อ Plenty นี่แหละถูกดีมีมาตรฐานด้วย SSD หรือ Hard Disk 1 TB หรือ SSD 128 GB การ์ดจอเราใช้ On Board รับรองได้เลยว่าครั้งนี้เล่นเกมทั้ง FIFA Online และ Point Blank ได้ลื่นๆแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมกันได้เลยครับ มาครับผม โอ้โหกำลังดุเดือดแล้วนะครับกับ Point Blank กับงบ 8,000 นะ Pentium G เกม Garena นี่สบายๆเลยเนี่ย ผมกำลังบุกตะลุยอยู่นะฮะ โหมดอะไรก็ไม่รู้เป็น snipe เนี่ย kill ไปได้แล้ว 5 นะครับ ตายไป 1 อย่างเทพอ่ะ โอ้โห ผมนี่แชมป์เก่าเลยนะฮะ Point Blank หนึ่งศพหรือเปล่าไม่นะฮะ เดี๋ยวจะกลายเป็นศพเองบวกด้วยปืนสั้น โอ๊ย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 หนีหนีโอ๊ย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  <laughs> ลื่นเลยนะครับ 8,000 กับ Pentium G 440 RAM 8 GB นะฮะ ใช้การ์ดจอ on board สบายๆ ตอนนี้ หัวยังเย็นอยู่นะฮะ เพราะว่าฆ่าได้เยอะอยู่แล้วก็ยังไม่ตายมากเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปบวกกันดีกว่า งบ 8,000 ลื่นๆ เราไปบวกไล่เก็บไล่คิวกันดีกว่านะฮะ อยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้ใครฆ่าเลยมา เต็มอก พวกเดียวกัน เอ้าหัวแตกอ่ะ นี่นะครับเจอหมอกควันก็ยังลื่นๆอยู่เลยปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้กระตุกไม่ได้อะไรนะฮะโอ๊ยโอ๊ย นี่มันจะบุกทะลวงฟันถึงขนาดนี้ headshot ไป1ศพ ประมาณนี้นะฮะความลื่นไหลนี่กะด้วยสายตามากกว่า60เฟรมแน่นอน เล่นเกม Garena ได้สบายๆเลยนะฮะสำหรับสเปคงบ 8,000 ลองของ 17 ตัวนี้ ใครที่ดูสเปคไม่ทันย้อนกลับไปดูหน้ารีวิวสเปคเมื่อกี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งเกม กับโอ้ triple kill แล้วกับอีกหนึ่งเกมนะครับอย่าง FIFA Online กันดีกว่าโอ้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 ไม่โดนเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปแล้วเว้ย โอ้โหแม่นเหมือนจับวางตรงไหนตรงไหนตรงนี้นี่ headshot โอเคนะครับเดี๋ยวไปอีกหนึ่งเกมกันเลยดีกว่า มาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับกับ FIFA Online 3 แต่แน่นอนงบ 8,000 ต้องเล่นได้อยู่แล้วแต่จะปรับตั้งค่าหน้าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในการปรับตั้งค่า FIFA Online 3 เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วงบ 8,000 คงปรับอะไรไม่ได้มากแน่นอนปรับได้ 720p คุณภาพกราฟิกระดับต่ำนะครับตั้งค่า VSync ผมปิด off ไปเดี๋ยวมาดูในเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไง มาอยู่ในเกมกันนะครับ ระหว่าง บาร์เซโลนาจากสเปนจากเกตาเฟ่จากสเปนเช่นกันนะครับมีอดิศรพึ่งยากับ วิษณุนินกลัดด้วยนะฮะภาคผมแทนภาคแทนเลยแล้วกันนะฮะแอดมินบิ๊กนินกัดมายิงโอ้โหยิงเข้าไปแล้วหนึ่งตรงทำไมมันง่ายได้ขนาดนี้แหม ถ้าเมื่อกี้ยิงไม่ตรงกรอบนี่ไม่เป็นประตูนะครับผม <laughs> นี่ไงโอ้โหยิงเข้าไปแล้วอินเนสตาของเรา ต่อเนื่องยาวๆเลยนะฮะ เขาพูดอะไรเนี่ย ยิงยากมากเหรอฮะ โอ้โหยากตรงไหนนะฮะ
Okay. Yeah.
1-0 มาต่อเนื่องกัน โอ้โห พากได้สมจริงสมจังจริงอ่ะ 2-0 ไหมไม่ 2-0 ความลื่นไหลนะฮะ กับงบ 8,000 อย่างที่เห็นเลย smooth smooth แต่ภาพอาจจะเหมือน Play 2ไปสักเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่างบขนาดนี้เล่นได้ลื่นก็เพียงพอแล้ว ถ้าจะให้ภาพสวยคงต้องเพิ่มการ์ดจอเข้าไปอีกนะครับ ใส่ 750 Ti หรือจะเป็น RX 460 ก็ได้นะครับ พร้อมอยู่แล้วกับสเปคนี้ โอ้โห เข้าไปแล้ว โอ้โหแดนนี่ อัลเวสนะครับแดนนี่ อัลเวสของเรา 2-0 มันจะดีใจอะไรขนาดนั้นล่ะนั่นน่ะ <laughs> ไปเยาะเย้ยโกอีกนะครับ
ผมจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายเขายิงประตู
เดี๋ยวสัก 5-0 แล้วแอดมินบิ๊กก็จะ
เชื่อมากครับคุณอดิศร
ไปสรุปแล้วนะฮะ โอ้โห เกมมันง่ายซะเหลือเกิน อ่ะ สงสัยเดี๋ยวจะ 3-0 ละ ส่งไป เลี้ยง อ้าว โดนแย่ง ส่ง โอ้โห ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ มา อู้
เข้าไปปะทะ
จุดโทษเปล่าไม่จุดนะฮะ
ครับ
ไม่จุด
ต่อไม่ได้ครับ
มามงคืน มงคืนไป ส่งขึ้นหน้า
นิ่งที่จะเก็บ
ส่งขึ้นหน้า
แต่
ส่งขึ้นหน้า
ไม่สามารถทำได้
ยิง โอ้โห 3-0 หลุยส์ ซัวเรสนะฮะ พี่หลุยของเรา <laughs> ทำไมเกมมันง่ายขนาดนี้ล่ะฮะ
นำห่างแล้วนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ นี่คือเกมแรกตาแรกในเกมมันก็เลยปรับความยากเอาไว้แค่นิดหน่อย ความลื่นไหลแน่นอนมากกว่า 60 เฟรมอยู่แล้ว
สุดสวยครับ
นะสุดสวยไปเลยนะฮะ
ขนาดนั้นเขาจะยิงได้อย่างยอดเยี่ยม
โอ้โห ภาคดับเบิลจริงๆเลยเกม แต่ผมชอบอย่างนะ FIFA Online 3 เนี่ยภาคมันจะเป็นภาคไทยไง สนุกดี เหมือนเราเล่น Winning สมัยก่อนเนี่ยเครื่องเพย์1อ่ะ
โอ้โหดูแล้ว
ก็จะเป็น
ว่างครับโอกาสที่เขาเล่นเบาๆผู้รักษาประตูออกมาและเขาก็คว้าไว้ได้ครับ
ภาคไทยด้วยเช่นกันโอ้ยมาอีกแล้ว เอ้ย โอ้โห ขาคว้าเอาไว้ได้
มากเลยนะครับ
สวยมากนะฮะ
ถึงขนาดนั้นแต่ก็คุ้มค่าต่อการเสี่ยงครับ
<laughs> คุ้มค่าต่อการเสี่ยง เอ้ายิงดิ โอ้โห ยิงซ้ำ โอ้โห ไม่ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ FIFA Online 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคจริงๆที่ใช้กันดีกว่านะครับว่า
ปล่อยให้มันหลุดลอยไป
ตัวเครื่องเราใช้อะไรกันนี่เลยอย่างที่เห็นนะครับ การ์ดจอ on board ที่ผมเลือกก็จะเป็น HD Graphic 510 พ่วงมากับ CPU นะครับ ที่เราใช้เป็น main หลักเลยคือ G4400 นั่นเองเป็น Pentium ทั้ง 2 ตัวสามารถเล่นเกมทั้ง Point Blank และในส่วนของ FIFA Online 3 ได้อย่างลื่นๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันต่อเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสเปคงบ 8,000 เล่น Point Blank และ FIFA Online 3 เกมของ Garena ได้ลื่นๆเลย บอกได้เลยนะครับว่า Pentium G440 RAM 8 GB และสเปคอื่นๆ ในลองของ 17 งบ 8,000 ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน แต่ถ้าจะให้ดีใครที่มีงบเพิ่มเติม อัปเกรดเพิ่มเติม ใส่การ์ดจอเข้าไปอีกสัก 2-3 พัน จะเล่นเกมได้มากกว่านี้ ฟินกว่านี้อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่สนใจสามารถไปปรับแต่งสเปคผ่านหน้า PC Spec ของทาง NotebookSPEC ได้เลยนะครับ วันนี้ขอฝากลองของตัวนี้ไว้และกัน ถ้าชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้านล่างและกด Subscribe ด้านขวาบนให้ด้วย ใครที่อยากคอมเมนต์สงสัยอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลย หรืออยากให้ทำคลิปลองของตัวไหนใช้สเปคอะไรลองมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้แอดมินบิ๊กขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันได้ใหม่ในลองของครั้งหน้า หรือจะเป็นรีวิวอื่นๆ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ